ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโตเทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ TRON TRX คืออะไร TRON เป็นระบบปฏิบัติการที่ขึ้นอยู่กับบล็อกเชน มีเป้าหมายเพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีนี้เหมาะสำหรับการใช้งานประจำวัน ในขณะที่บิตคอยน์สามารถรองรับธุรกรรมได้มากถึง หก รายการต่อวินาทีและ Ethereum ได้ถึง ยี่สิบห้า ครั้งทางฝั่ง TRON นั้นอ้างว่าเครือข่ายมีความจุถึง สองพัน ที พี เอส เศษลบยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด โครงการนี้ได้รับการอธิบายอย่างดีที่สุดว่าเป็นแพลตฟอร์มแบบกระจายอำนาจที่มุ่งเน้นไปที่การแบ่งปันเนื้อหาและความบันเทิง และด้วยเหตุนี้จึงมีการเข้าซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดในบริการแชร์ไฟล์อย่าง BitTorrent ในปี สองพันสิบแปด โดยรวมแล้ว TRON ได้แบ่งเป้าหมายออกเป็น หก ขั้นตอน สิ่งเหล่านี้รวมถึงการทำให้การแชร์ไฟล์นั้นง่ายขึ้น การผลักดันการสร้างเนื้อหาผ่านการให้รางวัลทางการเงิน อนุญาตให้ผู้สร้างเนื้อหาสามารถเปิดตัวโทเค็นส่วนตัวของตนเองได้ และกระจายอำนาจในอุตสาหกรรมเกม TRON ยังเป็นหนึ่งในบล็อกเชนยอดนิยมสำหรับการสร้าง แดป ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม คริปโตเทส